สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดเรื่องปรัชญาของสโมสรหรือ Academy นะครับ ที่ผมได้ไปเข้าคอร์สอบรมมานะครับ อาคาเดมี่ ครับในปัจจุบันนะครับมี ประกอบไปด้วย สาม บุคคลในการพัฒนานะครับ ก็คือเด็กนะครับหนึ่งนะครับ เด็กต้องขยันฝึกซ้อมเรียนรู้มีวินัยมีpassion ที่อยากจะพัฒนาตัวเองนะครับ สองนะเป็นผู้ปกครองนะครับคอยสนับสนุน support ครับ สาม คือโค้ชครับเป็นผู้ฝึกสอนที่ดีเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับ เป้าหมาย ของ สาม บุคคลนี้นะครับ ก็จะสมดุลกันตรงกลางนะครับ เป็นวงกลม สาม วงนะครับ ที่ตรงกลางนี่คือความ balance นะครับ ระหว่างเด็ก ผู้ปกครองแล้วก็โค้ชนะครับ เราต้องโฟกัสไปที่เด็กนะครับ แล้วให้ลองทดลองเรียนดูว่าชอบหรือไม่ชอบนะครับ เด็กต้องอยากสนุกก่อนนะครับ ไม่บังคับนะครับ มีแบบสอบถามให้เด็กนะครับ โค้ชคือคนที่มีความรู้ความสามารถนะครับ ไปพัฒนาฝึกสอนให้ดีขึ้นขึ้นไปครับ จนประสบความสำเร็จ และตามเป้าหมายที่ได้ตั้งไว้ครับ โค้ชคือผู้ฝึกสอน มี สาม ประเภทนะครับ โค้ชมี สาม ประเภทนะครับ หรือผู้ผู้ผู้ฝึกสอนครับหนึ่งครับแบบคลาสสิกคือแบบเก่านะครับ ก็คือบงการออกคำสั่งเด็ดขาดไม่ยืดหยุ่นนะครับ ก็คือคำไหนคำนั้นนะโค้ชบอกแล้วก็ต้องเชื่อฟังนะครับ โค้ชแบบที่สองนะครับ เป็นโค้ชแบบใจดีนะครับ รักษาจิตใจเอาใจใส่นะครับ โค้ชแบบสมัยใหม่นะครับ จะแนะแนวแนะนำชี้ทางเลือกให้นะครับ ร่วมมือแชร์การตัดสินใจนะครับ สอน coaching ให้เด็กตัดสินใจเองครับ ถามแล้วเมื่อผิดนะครับโค้ชจะให้หยุดและแก้ไขทันทีนะครับ ให้ทางเลือกให้เด็กคิดเองก่อนนะครับ เล่นให้เด็กเล่นตามธรรมชาติตามจินตนาการไปนะครับ ให้ build up นะครับ ก็คือแบบให้ทำการเล่นบอลด้วยการ build up ก็คือการ ส่งเลี้ยงขึ้นไปเองนะครับ ให้ build up เองนะครับ ใช้รหัสมือในการออกคำสั่งครับ จะไม่พูดเลยนะครับในระหว่างเกมนะครับ จะพูดคุยในเวลาพักครึ่งครับ เน้นส่วนรวมครับทีมเวิร์กนะครับ ให้เด็กทุกๆคนนะครับได้เล่น บอลกันทุกคนนะครับว่าเด็กต้องการมาที่จะเล่น ฟุตบอลนะครับ แล้วก็ ทั้งหมดนี้นะครับคือแนวทางของนานาชาติแล้วครับ หรือว่าสมาคมฟุตบอล แห่ง ของฟีฟ่านะครับ สิ่งที่โค้ชต้องมีนะครับหนึ่งมีความรู้ครับ มีความชำนาญ มีความหลงใหล passion นะครับ ไม่หยุดการเรียนรู้นะครับ ตรง มีความคิดสร้างสรรค์ตรงต่อเวลาครับ มีทักษะการสื่อสารที่ดีมองโลกในแง่บวก พร้อมรับคำวิจารณ์นะครับ เคารพเพื่อนร่วมอาชีพนะครับ มีความ respect และมีความรับผิดชอบ และเป็นแบบอย่างที่ดีของเด็กๆนะครับ ต่อมาครับเป็นการสร้าง Academy นะครับ การสร้าง Academy สโมสรฟุตบอลเด็กมีความแตกต่างกันดังนี้นะครับ มีก็คือราคาเรียนครับ จุดยืนแนวทางครับ การสอนว่าชัดเจนหรือไม่นะครับ ต้องชัดเจนนะครับ บางที่ก็มีทีมชาตินะครับ มีวิทยาศาสตร์การกีฬานะครับ บางที่นะครับ สอนสนุกสนานนะครับ ทีมงานที่ดีนะครับ มีทัศนคติคติที่ดี หรือว่าที่ตรงกันนะครับ ทำให้เล่นฟุตบอลสนุกนะครับ โค้ชครับเขาจะคัดนะครับ จากร้อยอาจจะได้มาแค่สิบคนนะหาที่มาดีๆครับ จัดอบรมทีมงานนะครับ จัดประชุมหาความรู้ใหม่ๆครับ คุยกับเด็กผู้ปกครองโดยตรงนะครับ ว่าอย่าขายฝันครับ ว่าเด็กเนี่ยครับถ้ามาเล่นกับ อาเคเดมี่ เรานะครับจะได้ติดทีมชาติแน่นอนครับ ก็แค่ให้เด็กเล่น บอลสม่ำเสมอครับ จนเป็นความรักกับกีฬานี้ไปเลยนะครับ เด็กจะไม่ไหลหรือว่าผู้ปกครองพาไปย้ายที่อื่นครับ เพราะเนื่องเกิดจากเด็กไม่มีความสุขและไม่มีการพัฒนานะครับ เราก็ต้องอธิบายแนวทางการสอน ทีมงานโค้ชไม่ดีนะครับ ก็เลยต้องให้แจ้งแอดมินนะครับ ให้เอาออกได้ทันทีนะครับ ผู้ปกครองนะครับ ก็ต้องไม่เข้าสนามนะครับ ไว้ใจโค้ชนะครับ ผู้ปกครองถ้าไม่พอใจนะครับ ให้แจ้งกับแอดมินได้เลยนะครับ ก็คือ ที่สโมสรหรือว่า อาเคเดมี่ นะครับ ต้องยินดีคืนเงินนะครับ ให้กับผู้ปกครองนะครับ เพราะว่าปัญหาก็มีทุกที่อยู่แล้วครับ อยู่ที่ว่าจะมากหรือน้อยนะครับ การที่จะเริ่มทำ อาเคเดมี่ นะครับ ต่อมานะครับ ลงทุนในความรู้นะครับ กำหนดแนวทางของตนเองครับ เลือกสถานที่ คำนวณค่าใช้จ่ายครับ แล้วต้องไม่มีแอลกอฮอล์และบุหรี่ในที่ อาเคเดมี่ ของเด็กนี้นะครับ เลือกสถานที่คำนวณค่าใช้จ่าย ไม่มีแอลกอฮอล์ เริ่มสอนเด็ก เราจะเริ่มก็ตอนไหนก็เริ่มได้เลยครับ มีแค่ไหนแค่นั้นครับ ทำคนเดียวก็ได้ครับ ถ้าเกิดสมมุติเราไปเปิด สาม เดือนไม่ไหว เราก็เลิกทันทีครับ มันก็อยู่ที่ location ครับ time money limit ครับ ก็คืออยู่ที่สถานที่เวลาเงินของเรา แล้วก็ limit ก็คือที่เราจะรับไหวนะครับ ความชอบที่แตกต่างนะครับจะเท่ากับแนวทางในการทำครับ แล้วก็เท่ากับ ผู้ปกครองตัดสินนะครับ เท่ากับสถานที่นะครับ ลงมือทำทันที ทำเท่าที่มีนะครับ อย่ารอให้พร้อม เพราะโลกนี้ไม่มีคำว่าสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อดทนรอเวลานะครับ ปรับแผน ห้ามพูดคำหยาบกับใครเลยนะครับ ในนี้ห้ามพูดคำหยาบกันนะครับ ในที่ อาเคเดมี่ นะครับ ผู้ปกครองที่เหมาะสมกับในการทำเทียมนะครับ ขอบคุณครับ ผมก็จบการ ทำ อาเคเดมี่ และสโมสรเพียงเท่านี้นะครับ ที่ แนวทางที่ถูกต้องครับ สวัสดีครับ